สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ช่องนาโนลำเพลินโชว์ Official นะคะ ตอนนี้เฮาอยู่ที่หน้าเวทีลำเพลินโชว์นะคะ นี่แผนกจอนะคะ แผนกฉากกำลังสิเฮ็ดงานนะคะ เพิ่นเอาจอฉากขึ้นเพื่อจะเตรียมพร้อมในการซ้อมนะคะ รันสคริปต์ขึ้นเวทีนะคะ ของลำเพลินโชว์ ก็คือ ณ ตอนเนี้ยใกล้สิเปิดวงแล้วนะคะ หลายคนก็ถามเข้ามาว่า เป็นจั่งใดน้อ พากันซ้อมฮอดไสแล้ว จั่งซั้นจั่งซี้ จั่งซี้นะคะ คือตอนนี้ความคืบหน้านะคะ ซ้อมในห้องซ้อมอิหยังเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ แดนเซอร์ลงท่าไปแล้ว มื้อนั้น 70% มื้อนี้คิดว่าประมาณ 85% ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นาโนเข้ามาโดมนะคะ พอดีนัดกันกับน้องกฎ รังสิมันต์ สิมาคุยเรื่องรันสคริปต์กันใหม่นะคะ หมายถึงรันสคริปต์ก่อนเต้ย <laughs> อาจารย์นักดนตรีว่ามันทันได้ลงจังหวะกันปานใดนะคะ อยากได้ก่อนเต้ยแบบใหม่ มาเรียงเพลงเรียงช่วงอันนี้ใหม่นะคะ รถตู้ประจำตำแหน่ง พี่น้องกฎสิไปนำนะคะ ไปนำกันกับน้องกฎสองคน พอดีว่าสิมีนัดคุยงานกัน นัดประชุมกันนะคะ ก็เลย มื้อนี้ก็เลยเข้ามาแต่เช้าจักหน่อยนะคะ พี่น้องเห็นบ่คะนะ งัวน้อยพ่อกานต์ชัย <laughs> กับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ถุงเงินกับถุงทอง เพิ่นให้พ่อกับน้องอุ๋งอิ๋งคนละโตนะคะ เมื่อกี้ก็เห็นลาวอยู่ค่ะ แต่ว่านำหาน้องกฎทันได้เห็นอยู่ค่ะตอนนี้ ไปเบิ่งบรรยากาศนะคะ แล้วก็สิขออนุญาตเล่าเรื่องความคืบหน้านะคะ ของลำเพลินโชว์นะคะ ซึ่งหลายๆ คนก็เป็นห่วงว่าสิซ้อมทันบ่ สิจั่งใดจั่งซี้นะคะ สิเปิดวงทันบ่จั่งซี้นะคะ ก็คือ เปิดวงแล้วมีงานบ่จั่งซี้นะคะเนาะ ก็คือเราเปิดวงวันที่ 11 นะคะเนาะ แล้วงานแรกของเราก็คือวันที่ 15 แล้วก็วันที่ 18 แล้วก็อีกมื้อหนึ่งวันที่อะไรนี่แหละค่ะ ประมาณสามสี่งานนี่แหละค่ะ <laughs> จำบ่ได้ งานมันหลายแรงค่ะ เลยจำบ่ได้ <laughs> งานแรกแหกหมานเราอยู่ที่กุดรังค่ะ งานวัดหลวงพ่ออิหยังสักอย่างเนี่ยค่ะ นาโนเป็นคนเซ็นสัญญาเองนะคะ แล้วก็ วัดหลวงพ่อเจริญวันที่ 18 นะคะ นี่ค่ะ เวทีของเรา ซูมให้เบิ่ง เวทีใต้โดมนะคะ สิซ้อมใหญ่นะคะ เริ่มซ้อมใหญ่วันที่ 1 ก็คือเริ่มรันทุกระบบแล้วค่ะ ตั้งแต่คอนเสิร์ต ลำเรื่อง แล้วก็เต้ยนะคะ จัดหนักจัดเต็มไปเลยนะคะ ในช่วงอัดแน่นไปเลย ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป เอ้ย มื้ออื่นเป็นต้นไปนะคะ ไปฮอดพุ้นละวันที่เท่าไหร่ล่ะ ก่อนสิเปิดวงนะคะ วันที่ 11 นะคะ รับรองว่าผลงานปีนี้บ่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าหัวหน้าวัดศิวดลลงมือเองเลยนะคะ แนวใดบ่ดี แนวใดบ่ลงตัว เราเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนใหม่เบิดเลยนะคะ รับรองว่าแฟนเพลงบ่ผิดหวังนะคะ เดี๋ยวมานั่งท่าน้องอยู่หน้าห้องประชุม หลายๆ คนว่ามื้อนี้วงหนึ่งเข้ามานะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ กลับกล้องก่อนสักครู่นะคะ เห็นมาแล้วค่ะ วงหนึ่งเข้ามาซ้อม สิพากันแยกกันซ้อมบ่นะคะ ก็คือแยกกันซ้อมเลยค่ะ แล้วก็แบ่งเวลากันนะคะ ซ้อม คือในตอนนี้วงสองเฮาสิเปิดวง เฮาก็ต้องโฟกัสวงสองก่อนนะคะ เพราะวงหนึ่งเปิดวงไปแล้ว ของวงหนึ่งจะเป็นการปรับเปลี่ยน เขาเรียกว่าอะไรนะ ปรับเปลี่ยนโชว์นะคะ ก็สิปรับแก้แค่บ่กี่โชว์นะคะ แล้วก็ส่วนของวงสอง มันต้อง เขาเรียกว่าหยังก่อน มันต้องรันใหม่ทั้งเบิด เพราะว่าเฮาทันได้เปิดวงนะคะ เฮาทันได้เห็นผลงานเต็มๆ ว่าเป็นจั่งใด เอาคอนเสิร์ตกับช่วงลำเรื่องกับช่วงเต้ยอะค่ะ มาใส่กัน มารันเบิ่งว่ามันสิสอดแจ้งพอดีบ่จั่งซี้นะคะ แม่น ก็เลยต้องโฟกัสที่วงสองก่อนนะคะ นี่แหละ นาโนก็มาเบิ่งทีมงาน มาเร่งว่าแบบ จอพร้อมไป ฉากพร้อมไปจั่งซี้ค่ะ เพราะว่าต้องเอาเครื่องเสียงมาลงอีกนะคะ เพราะว่าสัญญากันกับทีมงานว่าวันที่ 1 จะให้พร้อมซ้อมทุกระบบนะคะ ให้ซ้อมวันที่ 1 เพราะว่านัดทีมงานนัดอิหยังเข้ามาทั้งเบิดนะคะ ถ้าเกิดว่าบ่นั่นเขาก็สิว่าเราบ่มืออาชีพอีกนะคะ ก็มาเร่งมาเบิ่งเอาว่า มันเป็นจั่งใด พอสิซ่อย พอสิแล่นทันบ่ในช่วงวันที่ 1 ซี้ค่ะ มันสิพร้อมบ่ซี้นะคะเนาะ บ่ว่าสิเป็นเวทีเอย เครื่องเสียงเอย เวทีน่ะติดตั้งแล้วเรียบร้อย เหลือแค่จอ จอมันก็ติดแล้วบางส่วน ทีนี้เหลือฉาก ฉากมันก็ขึ้นบ่ยากค่ะ มันเป็นฉากประกอบนะคะ ตอนนี้มาอยู่ <laughs> วงหนึ่งกับเขาเจ้าพากันนอนค่ะ แล้วก็เขาเจ้าสิมาซ้อมช่วงบ่ายๆ มื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็ไปรับรางวัลนะคะ อยู่ที่ มมส. มีอ๋อมแอ๋ม มีออฟ มีน้องอุ๋งอิ๋งไปรับรางวัลนะคะ คิดฮอดอีหล่าน้อยหลายค่ะ น้องชายหล้าบ่ทันได้มาอยู่นะคะ นัดข้อย 9 โมงเด้อพี่น้อง <laughs> แต่ว่า 9 โมงข้อยยังหากินข้าวอยู่ มาฮอดประมาณ 9 โมงกว่า ก็เลยบ่เห็นกัน โทรหาก็บ่รับ รึแม่นนอนหลับแล้วก็บ่จัก เลยสิได้คืนเมือบ้านซื่อๆ นี่ครับพระพิฆเนศ เหมือนพ่อคำมอดเลามาบอกว่าพระพิฆเนศก็คือพระเป็นพ่อของอันเนี้ย ของศิลปินนักร้องนะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากสำเร็จ อยากโด่งดัง อยากมีชื่อเสียง ก็ต้องมาไหว้พระพิฆเนศนะคะ เพิ่นเป็นพระประจำตัวของศิลปินของนักร้องนะคะ อีหลีครับ น้องผึ้งไปไหว้มื้อนั้นก็ปังแฮงค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาเล่ารายละเอียดต่างๆ ให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ